สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ บุ้ย เปิดหน้ากล้องมาสวัสดีก็เห็นหัวหอมแดงข่าตะไคร้เลยเนาะค่ะ อันนี้เป็นข่าเด้อค่ะ นี่ข่าเฮาซอยไว้แล้วค่ะ ข่าตะไคร้เฮาซอยแล้ว แล้วก็หัวหอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ ซอยเสร็จเรียบร้อย ลงกระทะเรียบร้อย เตรียมคั่วนะคะ เพราะวันนี้เราจะทำเมนูแจ่วปลาแดกบองค่ะ มื้อนี้คืออยากแจ่วปลาแดกบองเนาะค่ะ สิเฮ็ดแจ่วปลาแดกบองกินอยู่ต่างแดนนี่แหละค่ะ สิคั่วเครื่องเทศก่อนเนาะค่ะนี่ เครื่องที่เฮาสิเฮ็ดปลาร้าสับเนาะค่ะ เฮาสิบ่เฮ็ดเป็นปลาร้าสับเนาะค่ะ เราจะใช้เป็นปลาร้าเต็มเป็นตัวค่ะ เฮ็ดเป็นปลาร้าเป็นตัวนี่ค่ะ เห็นปลาร้าเหลือเป็นตัวในไหในกระอับเฮานี่เนาะ น้อยๆนี่เฮาก็สิเฮ็ดกินค่ะ เฮ็ดกินจ้ำกับ แถมแถมแถม นึ่งผักค่ะ นึ่งผักกับนึ่งปลาดุกอุยเนาะค่ะ อุ้ย ปลาดุกอุยพะนะ นึ่งผักกับนึ่งปลาดุกเฮาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เฮายกผักไว้นี่เนาะค่ะ นี่ปลาดุกนี่อยู่ข้างล่างเลยค่ะพี่น้อง ปลาดุกนึ่งเครื่องสมุนไพรอย่างหอมค่ะ อยู่ข้างล่างค่ะ อันนี้เฮาสิมาคั่วเฮ็ดแจ่ว รวดลัดตัดต่อไปเลยเนาะค่ะ เฮาสิมาคั่วเฮ็ดแจ่วปลาแดกเนาะค่ะ แจ่วปลาแดกบองเป็นตูค่ะ นี่ <coughs> วันนี้เราจะทำปลาร้าสับเป็นตัวนะคะ บ่ต้องไปสับยากค่ะ เฮ็ดเป็นโตเลยไว้ถ้าจ้ำโลดค่ะ เดี๋ยวเฮาก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาคั่วเครื่องหอมๆ คั่วเครื่องเทศให้มันสุกมันก็โอเคนะคะ ใบมะกรูดเฮาจะซอยใส่ทีหลังเนาะจ้ะ เพราะว่าใบมะกรูดมันนั่นสุกง่าย ใบมะกรูดกับพริกเฮาจะใส่ทีหลังค่ะ เพราะว่ามันสุกง่ายเนาะค่ะ อากาศก็เย็นเย็นค่ะพี่น้อง ติดลบแล้วค่ะ เครื่องเฮ็ดปลาร้าสับ ปลาร้าบอง ปลาร้าเป็นโตอยู่ต่างแดนก็บ่มีหยังยากค่ะ ว่าแต่เฮามีข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม หัวหอม แล้วเฮาก็คั่วเนาะค่ะ แต่อันนี้สิบ่เฮ็ดแบบสับเด้อค่ะ เฮ็ดเป็นแจ่วปลาร้าบอง แจ่วปลาร้าบองเป็นตัวแมงดา กลิ่นแมงดาพร้อมค่ะ เพราะว่าได้กลิ่นแมงดามาจากเมืองไทยเนาะค่ะ ก็สิใส่กลิ่นแมงดานำนะจ้า เครื่องแน่นๆค่ะ หอม เดี๋ยวคั่วเครื่องอันหอมกระเทียมข่าตะไคร้นี่ เริ่มสุกจักหน่อย จั่งใส่พริกกับใบมะกรูดเนาะค่ะ เพราะว่าพริกกับใบมะกรูดมันสุกไวค่ะ พอแต่เครื่องสมุนไพรข่าตะไคร้หัวหอมกระเทียม เฮาคั่วแห้งหอมแล้วเนาะค่ะ เสียงดังเลยจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่เครื่องดูดฝุ่นค่ะ เอ้ย เครื่องดูดกลิ่นค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ พริกชี้ฟ้าแห้ง ความเผ็ดก็ตามความชอบเด้อค่ะพี่น้อง ความเผ็ดก็ตามความชอบนะคะแต่ว่าพริกชี้ฟ้าพริกอันเม็ดใหญ่นี่ชี้ฟ้าแห้งเม็ดใหญ่นี่มันสิบ่เผ็ดปานใดเนาะค่ะ เราก็กะเอาค่ะ บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บค่ะ ตามจำนวนปลาร้าสับที่เราจะเฮ็ดเนาะจ้ะ เฮ็ดกินอยู่ต่างแดนพี่น้องเอาแบบ สูตรง่ายๆว่าแต่ เราได้คั่วเครื่องเทศคั่วเครื่องหยังใหม่ๆหอมๆมันก็แซ่บค่ะ อันนี้เราเฮ็ดไปเราก็ได้กินหลายคาบเนาะค่ะเวลาคิดอยาก เวลาคิดอยากจ้ำ ปลาแดกบอง จั่งซี้นะค่ะ อากาศหนาวๆจั่งซี้ จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะเพราะบ่ให้กลิ่นฉุนเนาะค่ะ ใส่เกลือโรยลงไปค่ะบ่ให้กลิ่นมันฉุนคักเนาะค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ เราจะใส่เป็นปั่นเอาเนาะค่ะพี่น้องเราสิบ่ใส่ตำเนาะค่ะเพราะว่าความสะดวกค่ะเอาแบบปั่นแล้วก็ปึ๊บจั่งค่อยมาปรุงใส่ปลาร้าเลยเนาะจ้ะเดี๋ยวตอนสุกจั่งค่อยไปปั่นแล้วจะมาปรุงเป็นปลาร้าบองเนาะจ้า พอแต่เราคั่วเครื่องหอมๆได้ที่แล้วเราสิเอามาเข้าเครื่องปั่นเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิทำการปั่นค่ะ เอาแบบสูตรง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องบ่ต้องไปตำยากค่ะปั่นแล้วจั่งค่อยไปปรุงในปลาแดกเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเราปั่นเครื่องเสร็จแล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเอาประมาณนี้พอค่ะว่าเราเฮ็ดกินเองเนาะค่ะนี่ หอมๆเลยค่ะเครื่องเรา หอมเครื่องค่ะใส่ในปลาร้าลงไปค่ะปลาร้าที่เราเตรียมไว้นี่แหละค่ะ อันนี้เฮ็ดแบบ แจ่วปลาร้า แบบบ่สับเด้อค่ะ แจ่วปลาร้าเป็นตัวค่ะ ไว้แต่จ้ำเนาะค่ะ ยามแบบว่าเราบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าว เลิกงานมาเราก็แบบว่าเมนูใดเราก็จัดเลยค่ะ มีแจ่วปลาร้าจ้ำ หอมๆ ทำเอง หอมเครื่องขนาด คนให้มันเข้ากับปลาแดกก่อนค่ะ คนให้มันเข้ากันกับตัวปลาร้าก่อนนะคะ อันนี้แบบดิบนะคะ แบบปลาร้าไม่ได้สุกนะคะ ถ้าพี่น้องมักแบบสุก พี่น้องก็เฮ็ดกินอยู่ต่างแดน พี่น้องก็จะค่อยเอาไปผัดเอาก็ได้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่กินดิบแหมจ้ะ ไปผัดเอาก็ได้ค่ะ หอมเครื่องเทศ กลืนน้ำลายแล้วบัดนี้ ปรุงรสค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ มักส้มมักบ่ส้มก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แต่ว่าเราสิใส่แบบนี้ค่ะ กะเอาค่ะ เอาให้มันออกเป็นน้ำจักหน่อยค่ะ ขามเปียกบ่มีเม็ดเด้อค่ะนี่ เฮ็ดแบบสูตรอีสานบ้านๆ ลาวๆ เฮานี่ล่ะค่ะ ชูรส สอง สาม ท่านใดไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ พอแต่เฮาคนเข้ากันแล้วเฮาเอามาใส่ครกค่ะพี่น้อง มันบ่ตำมันบ่แล้วค่ะ เอามาใส่ครกเนาะค่ะ แล้วเฮาสิตำให้เครื่องส่วนผสมกับปลาแดกที่พริกที่เฮาปั่นให้มันเข้ากันเนาะค่ะ แล้วก็สิใส่พริกป่นลงไปอีกค่ะ เพราะว่าพริกมันบ่เผ็ดเนาะค่ะ คันพี่น้องบ่กินเผ็ดก็บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าทางนี้สิกินเผ็ดจักหน่อยค่ะ ก็สิใส่ลงไปค่ะ แต่ว่าความนัวความเค็มเฮาอย่าเพิ่มไปเติมเด้อค่ะ เพราะว่าปลาแดกเนาะค่ะ ตำให้เครื่องหอมเข้ากันค่ะ แต่ว่าพริกนี่เฮาปั่นอยู่พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีเวลามาตำดอกเนาะ พริกตอนที่เฮาคั่ว เฮาไปปั่นแล้วเฮาจะค่อยคนกับปลาแดก แล้วเฮาจะค่อยมาตำใส่ครกนี่มันสิง่ายค่ะ เออ บัดนี้หอมขึ้นมาแล้วบาดนี้ กินอยู่ต่างแดนบ่เป็นง่ายๆ เด้อค่ะพี่น้อง หอมแล้วบัดนี้ ถ้าคนอยู่ในถ้วยมันบ่เข้ากันดอกพี่น้อง มันตำจังซี่ล่ะ ว่าแต่เฮาปั่นเครื่องสมุนไพรหอมแล้วเนาะ บัดนี้คือ รสชาติได้แล้ว นี่คือปลาร้าบองเป็นโตที่เฮาเฮ็ดไว้บางหั้นเนาะค่ะ เฮาก็มาใส่กระปุกไว้จั่งซี้เนาะค่ะนี่ ใส่กระอับไว้จั่งซี้เนาะค่ะ ไว้ถ้ากินเวลาเฮาคิดอยากค่ะพี่น้องนี่ เป็นไดค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เฮ็ดเองเครื่องแน่นๆหอมๆค่ะพี่น้อง เวลาเฮาอยากกินกับนึ่งปลานึ่งผักหรือว่าทอดไข่ไข่ต้ม เฮาตักใส่ถ้วยจักช้อนหนึ่งจั่งซี้ค่ะ แบ่งกินเนาะจ้า หลังเลิกงานมาค่ะ นี่หอมกลิ่นแมงดา ห่วยห่วย หอมกลิ่นแป้งแมงดาที่เฮาใส่ล่ะค่ะ หอมห่วยๆค่ะนี่ ประมาณนี้ค่ะ แบบที่เฮาใส่ที่เฮาเอามาจากเมืองไทย เฮาก็สิมีนี่เนาะค่ะ ปลาร้าแมงดาที่ให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ อันนี้คือน้ำปลาค่ะ น้ำปลาปลาร้าแมงดาค่ะ แต่บ่เค็มปานใดเด้อค่ะ กลิ่นแมงดาก็สิบ่ฉุนคักเนาะค่ะ แล้วก็สิมีอันนี้เนาะค่ะ ที่เอามานี่ค่ะ อันนี้นี่จะเป็นสกัดจากกลิ่นแมงดาเลยค่ะนี่ มันสิเป็นแบบกลิ่นสกัดกลิ่นแมงดาแบบนี้เลยเนาะค่ะ เฮาใส่แค่หยดสองหยดนี่ก็หอมคักแล้วค่ะ นี่จะจากกลิ่นแมงดาที่เฮาใส่เนาะจ้า